ขอขอบคุณแขกทุกท่านที่มาเที่ยว
อย่าได้มาคนเดียวมันว้าเหวรอนละกู
ถึงว้าเววังเวเวโวเวแค่แค่อ่ะ
โอ้ย
นุ้ย
ฮะ
ท่องกันครบหรือยัง
ก็นี่ไงนะเอ๋จบเจ๊ก็ต่อเลยเด้
นุ้ย
อะไร
ขออีกสักครั้งแล้วกัน ให้อภัยเจ๊เถอะคราวนี้จะไม่พลาดแล้ว
ต่อให้ได้นะน้าเอ๋เขาเซ็งเนี่ย ก่อนเขาพลิ้วอย่างอะไร เก็ตเอานะมึง
ออกไป
มาที่นี่อาหารดีดนตรีเพราะ
นุ้ยไม่เอากรตะเกีย
กินเถิดครับกินเข้าไป อย่าได้ยั้ง
ไม่น่าทักเลยแม่งโดดไปก่อนเลย อย่าได้ยั้ง หากมีตังก็กินสั่งไปเหอะแหมรอด
ถึงแล้วอย่าละเทอะมาเพื่อนกันเถอะยังไงแค่อ่ะ
ฮะ
นุ้ย
อะไร
เจ๊อยากตาย